ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มีงัวขายบ่นอมื้อนี้
เอาแจ้งตำรวจจะว่ากระนามันผู้ใดมาใส่อะ ก็หอดคือมาถามหางัวหาควายเราเถอะ
<laughs> ห่วย มาเห็ดกอแกกอยู่รอมื้อนี้ครับโอ้ได้หญ้ามาเต็มคันรถเลยตัวนี้แม่ เขาท่าเขาท่าเขาท่า
ไปปล้น <laughs> ไปปล้นเพิ่นมาครับไปปล้นเพิ่นมา
แม่นบ่ เอาที่ขายจักตัวบ่กับมื้อนี้สิกันขายสิท้ายต่อนี่
เอ้า ก็พอดีแหละครับที่ว่าแฟนคลับของชายอิสระที่ลงจิบก่อนไปกระถาม ก็พอสิให้ได้พี่น้องเพิ่นได้เลือกอยู่
โอ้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 เอาเบิ้งนำกันไปสดๆเลยหน่อยเนาะสันเนาะ
สดแล้วยา
หญ้าสดมันบ่นี่
สดเลย
โอ้รายการ
เป็นรักของเพิ่นว่าเนี่ย
นี่ที่ผู้เพิ่นตามหาอยู่นั่น
แม่น <laughs> นี่ละโจรรักยา
<laughs> อัน ว่างเข่าเขียวอยู่นั่นก็ไปเกี่ยวหอดเข่าเพิ่นว่าติว่า
โอ้คดีละเขามันบ่ธรรมดา
แม่นบ่ <laughs> มานี่ไปเกี่ยวยอดอ้อยเพิ่นมาติบัดนี้
ยาเพิ่นเนาะ
นี่ว่ามันเป็นรัก <laughs> อ้อยอ่อนเพิ่นมา
จักพันหยังบุบ่รู้จักพันมันดอก
โอ้โอ้ว่าสาวน้อยหลายตัวนี่ไหมขายหมดของแล้วบ่นี่
ก็สิแบ่งให้พี่น้องเขาได้เลือกอยู่หรอครับ
ครับไปหยามามันไปหยามามันเดี๋ยวผมจะจัดการทางนี้เบิ่งกันนะ
โอ้ตี โอ้ยแม่นเหรอเนาะผู้หนึ่งเว้าชื่อแล้วผู้หนึ่งเฮ็ดน้ำเนาะแม่นเหรอ
เออ เดี๋ยวสิเขาไปได้มันไล่ส้นบ่เฮ้อบ่นี่
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
แม่นบ่ได้เขาไปได้
ลองเบิ่งก็ได้
ห่วยมันก็ตั้งหน้ามากสิวะ
ถ้ามันชนนี่แล่นต่ำเลย
เออ นะพาพี่พาน้องมาเบิ่งกันนะ บ้าปวดแต่เฮ้
นี่อีอันนั้น ถุงเท่านะฟุตบอลเนี่ย
เนี่ย
ครับ
โอ้รายการตัวนี้
เอาพี่มึงอ่ะ
เรื่องบทนี่บ่ธรรมดาตัวนี้เนาะ
บ่ตะแขว
โอ้บ่ได้ <laughs>
บ่แม่นบ่ได้แต่แขวเด้อันนี้
เอาให้กินจังไดคือเอาให้กินจังซี่มันก็เหี่ยลงดินหมดตัวนี่แม่
บุฟเฟ่เด้ครับอยู่นี่
แม่นบ่ โอ้นี่ล่ะนอกจากไอ้หาทรงสันไทยแล้วก็หาหลักหญ้ามาให้งัวนำ
โอ้ยคันบ่หาไม้เพิ่นก็เฮ็ดจังไดล่ะมันหักขึ้นแล้วดิ
เออก็หังว่าดอก
ลองเบิ่งก็ได้ครับผู้ใดที่ว่ากำลังเลี้ยงกำลังหยัง
ครับ ครับ
อันดับแรกเริ่มจากเฮ็ดให้เจ้าของหักซะก่อน
เนาะ
คันว่าเรื่องเริ่มให้เจ้าของหัก พัฒนาขึ้นมาจากหักขึ้นมาเป็น เลี้ยงเป็นอาชีพซะก่อนครับ หัดยางว่ามันแล่นเลยเด้
เออ
ล่มเจ็บขนาดเด้ <laughs> ล่ม ถ้าล่มเจ็บขนาดได้หัดยาง
ซื้อไว้ยังไงก่อนลืมถาม
โอ้ผมกับท็อปนั่นล่ะแรงท็อปนั่นนะครับ
เฮาอยู่บ้าน
โนนสว่างครับ
โนนสว่าง
ตำบลหนองม่วง
ตำบลวังม่วง
อำเภอไปน้อยครับ
อำเภอเปือยน้อย
จังหวัดขอนแก่นเท่านี้แหละ
จังหวัดขอนแก่นเบอร์โทรเลยครับ
095
095
2377
2377
651ครับผม
651บ่แม่นหยังดอกที่ถามดูนี่ฮะเทีย FC ผู้เพิ่นกดติดตามไหมฮะเทียผู้เพิ่นบ่ทันฮู้จักไทเฮา
อ๋อแต่ว่านั่นเพิ่นก็โทรมาถามหลายอีหลีแหละครับก็จนว่าได้หามาให้พี่น้องเบิ่ง
ก็ ครับ
เอาหาเสียว่าผู้มาจากอุบลจังซี่ <laughs> มาฮอดแล้วบ่มีง้อยเพิ่นเบิ่งเฮ็ดจังได๋
เออแม่นเพิ่นเดินทางไกลมาเนาะ หลายปานใดล่ะตัวจังซี่นี่ ถามรถนี่
อีอันถุงทองนะฟุตบอลเนี่ย
ครับ
บ่บดแต่แขวเนี่ย60เอาไปเลยแล้วนะโลนธรรมชาติพุ่นนี้ครับ
แม่นบ่
ตัวไอ้บ่ได้เข้าวัดพร้อมพุ่นแล้ว
ของแท้ของแท้ล้นธรรมชาติล้นธรรมชาติเป็นสาวจักเดือนแล้วเนาะครับนี่
งัวปีกับอีก4 เดือน
โอ้งัว16เดือน
ครับ
16เดือนความสูงอยู่ประมาณ 140แล้วครับเนาะ
140 ครับผม
ห้วยมันห้อมสิพ่อเสื่องตัวนี่เนาะ
อ้าวม.3 ม.4มันก็ได้การล้นแล้ว
<laughs> รายการ
แม่นบ่คันเอาอ่ะ
60,000ตีนี่
เพียง
เพียงเลยเนาะ
ครับ
โอ้หางก็ยาวดีตัวละ
แต่ว่าโบสนี่ เต็มเลย
สุดยอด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 
ลาก็งามน้ำครับแต่ว่ากระเบื้องเอาผมว่า
ครับ นี่เด้นี่เด้ตัวในมะขามนี่เด้
อีไดอีนั่นน่ะ
เนี่ ยตัวในมะขามเนี่ย
อีอันสาวน้อยร้อยล้านเนี่ย
ครับครับครับเนี่ยขายยังไงนี่ขายยังไงนี่
ตัวนั้นก็โบสเต็มเชียงคือกันโบสตะเขียว
หลายปานใดปะเนี่ย
50เอาไปเลย
50,000
ครับ
ห่วย พี่น้องครับ ตีเบอร์ไปตัวนี้ตีเบอร์ไป
พอครับพอ
เอาผู้ใดอยากกันเอาไปผู้ใดอยากเอาไปเข้าฟาร์มนะครับไปจดเอฟจดหยังกับไปตีเบอร์กะ นี่เด้อพี่น้องเด้อ50,000มานะครับพี่น้อง50,000 50,000
ครับผม
50,000เบิ่งกกหางเพิ่นซะก่อนครับ บ่บดได้เขียวติ <laughs>
บ่บดตะเขียว
โอ้ขา
ลามึงหันหน้าไปทางเพิ่นกันนะมึงคือห้องกินเถอะลูก
โอ้ขาใหญ่เต็มดี เออเนี่ย
นานเป็นไรบอกฟังบ่
เอ้าแม่ขาวๆอย่ามาบังไว้ล่ะ เออเนี่ยเออยืนให้เพิ่นเบิ่งให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งสิ
โอ้แข้งขาดีครับ
ตัวนี้บ่มีด่างนี่ครับเนาะ
ดังแขวเพิ่นแล้วล่ะดังอ่ะ
<laughs> ความสูง100
130ครับ
เนาะประมาณนี้เนาะครับเนาะความสูงประมาณ130ได้นะครับ
ครับผม
โอ้แข้งขาใหญ่แข้งขาใหญ่เนี่ย โอ้อันหมูเขาเฟียมอยู่นี่ว่าจังได๋หมูเนี่ย
กวนหนาดังอ่ะ
หมูกวนหน้าด่างนี่
หมูนี่จดเรียบร้อยครับจดเรียบร้อยล้อใบ
จดเอฟแล้วติ
สำหรับชิปที่ว่าชิปก่อนที่ล้อใบผมจัดส่งให้เพิ่นเรียบร้อยแล้วเด้อครับ
หมู
ก็คือได้จริงอยู่นี่ได้จริง
อันใบส่งให้เพิ่นแล้ว
เรียบร้อยครับ
โอ้
ได้จริงประมาณสิว่าไปตั้งแต่ ล้มๆแรงๆอันนี้ได้จริงครับ
โอ้งามตัวลำซิ่งคือดีตัวนี้ไหม ได้การหาได้ตัวนี้50,000
เอาไปเลย
เอาไปเลย
จุงยางไปก็ได้
<laughs> ป้าดโถโอ้อันจังสี่บ่ว่าจังสี่
อันนี้สี่เตียอ่านจด
ว่าไปนี่
F มันมีสิมีหัว F ที่ว่าผมจดไว้อยู่นี่อีกสี่ตัวแต่ว่าสองตัวนี้นั่น อี พญานี่ สมมติว่า70จังซี่
อืม
70กับ80เพราะว่ามันเป็นงัวตัวขาวกว่ากันนะครับ
ครับ 70,000 กับ 80,000 ตัวนี้ 70,000 ติตัวนี้
ครับผมสูงกับ435บวก
ครับตัวนั้น โอ้ตัวนั้นไหม
แต่ว่าตัวนี้นี่โอ้ยืนงามเลยครับ
เห็นงามหนอกไง
ยืนหนอกจับเจ้าโอ้
หนอกไงตัวนี้เนาะเนื้อหนังดีเนื้อหนังดี ตัวนี้ติ 80,000 น่ะ
ครับผม
โอ้ โอ้ผู้ใดมักตัวใดก็มาเรียกกันเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ตัวนั้น 140 บวก
40 ได้ครับ40ละ 40 40แล้วนี่40แล้ว
140บวกแค่
โอ้สุยเมียนมาค้ำอะไรเด้อเว้ยมันแน่นอนก่อนนี่ มีอีกวะมีอีกวะครับมีอีกวะ
ฮาเทลงรายละเอียด ลงรายละเอียดว่าขันตัวกะเบิ้งกะนาเพิ่นกะเบิ้งกันรถแล้วนั่นโบดกะจังเห็นแล้ว
รายละเอียดก็ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งเอาแล้ว มันเป็นงัวสาวเนาะ
ครับ
มันเป็นงัวสาวงัวตีเบอร์ไหม มันจังสี่ส่วนตัวสิวางได้สนะ พูดน่ะ นี่แล้ว มันก็เด็ดขาดแล้วเนี่ยตัวนึงตัวนี้70ติตัวนี้
ครับผม
ตัวนี้70เออยางออกแดดโอ้เนี่ยตัวนี้80ป่ะนี่ พูดน่ะ
50 60 70 80 เลี้ยงเลยเลี้ยงครับเลี้ยงเลย
สี่ตัวเนี่ย ตัวนี้50เนี่ย
ครับผม
ตัวนี้ 60
60 ครับผม
ตัวนั่น70
ครับ
เนี่ย70นี่
ครับ
ตัวนี้80นี่
ครับ
แม่มตัวนี้มันคือยาวทางไหนวะคือหนอกใหญ่เลยวะ
เพราะถ้าตัวนี้ยืนนี่มาตรฐานเลย
เนาะ
ครับ
โอ้
ดูง่ายงัวดูง่ายครับ
เบิ้ง เรียงกันเลยนะโอ้ คนน่ะ
หยุดจอดชวนเป็นไหนกดรีโมทเลยดิผมอ่ะ
แม่นบ่
กดรีโมทเลย
สร้างได้เลยที
ครับ
ว้ารายการมีอีกบ่มีอีกบ่ ตัวไหนตัวไหน
ชื่อว่าแม่มันเนี่ยถ้าเทียมมีผู้อยากได้
เอออยากได้มีพี่น้องเพิ่นถามหาแม่มัน
งวดก้อนเห็นพี่น้องมันถามหาแม่มันเนาะ
ใส่ทางไหนทางไหน
ออกแป๊วพี่ครับออกแป๊ว
ออกเปรี้ยวไหน
แป๊วพี่
หาเปรี้ยวออกกันไหม
อีอัน นี่พ่อไม่เคยเห็นนี่เนี่ย
ฮะ
ตัวนี้
ไปเอาหญ้าไปให้เพิ่นเบิ่ง โอ้ไปให้มันกิน ให้เพิ่นได้เบิ่ง
เบิ้งบ่ได้ดอกจะมานี่บ่เบิ้งแล้ว
ไป
ลุยอย่างเดียว เอาตัวนี้เนาะ
นี่เด้ให้มาขามไปเด้
อันนี้ก็ 60 เอาไปเลยคือกัน
โอ้ สี 60
ครับ
โอ้หนังแม่ว่าคือโพดแต่ละหนัง
บ่บ่แต่แถว
บ่แต่เขียวตัวนี้เนาะ
ตัวสีดีครับตัวนี้สีดี
ดีไทยดีเนาะ60,000ตัวนี้ โอ้เนี่ยตัวมาเบิ่งตัวจริงเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามีหลายตัวครับ
ตัวนี้ก็135ได้
ความสูง
ครับผม
นั่น
สีดีสีงัวผูเลยอ่ะ
ครับ60,000 60,000 60,000ตัวนี้ได้ป่ะตัวนี้ท้องที่มันว่าตัวนี้เห็นป่ะครับ ตายไปไหนป่ะนี่ตัวท้องนี่
โอ้นั่นนี่ท้อง6 เดือน
ท้อง6 เดือน
ท้อง6 เดือนครับ พอร้อยผง พอร้อยฟาร์มเด้อครับ
อ๋อ ไอเป็นพอไอท้องกับพอเลือดลอยเนาะ
แม่นครับผมบ่
เป็นประมาณเลือดลอยพี่น้อง
แม่นว่าสิเอาไปซุปไปเสียบไปกัน
โอ้หนอกใช่ตัวนี้ไหม
ว้ายจับตัวโบกเลยเนาะ
โอ้ขอเขาไปเบิ้งทางในก่อน มันบ่คักทางนอกมันบ่เห็นหมดตัว
อย่าเข้าไปเด้ออย่าเข้าไปเด้อมันเห็นเด้
แม่นบ่ โอ้อยู่นี่ก็ได้ดอกซั่น
หมอว่ายอมครับ
มันเห็นมันนี่ไหม
จักแล้วเข้าไป
โอ้มันหูอยู่ตัวนี้เนาะ
สีไม่แป้วเลย
ตัวนี้ท้องแรกสาวท้องแรกป่ะครับนี่
ครับ
โอ้สาวท้องแรกเด้อพี่น้องเด้อความสูงอยู่ 140บวกนะครับพี่น้องครับหนอกใหญ่ครับหนอกใหญ่ตัวนี้
140 บวก
ท้อง6 เดือนก็พอเลือดร้อยคุ้มฝูง
พอลอยฟาร์มครับ
พอเพิ่นแดงป่ะครับ
พอเพิ่นกระแดงแล้วครับ
บ่สั่นเพิ่นบ่มาคุ้มฟาร์มดอกสิ
เอ้า
เขานี่เป็นงัวล้วนธรรมชาติเด้ครับเนาะ
มันเป็นบี้น้อยนึง
เออโอ้ เป็นงัวเขาบีพี่น้องครับแต่ว่าให้ลูกผมพูดว่ามันสิเก่งเขาอยู่เด้อ
โอ้หนอกกับสีแต่ว่ามันจังเลยล่ะ
โอ้ต้องเขาไปเบิ่งถ่ายก่อนนะครับแดก
ออกมาเลยครับขอเบิ่งได้
อย่ามันแลนส้นนะ
ท่านผู้ใดเป็นตาสั่งผมกดรีโมทตามเลยล่ะ
แม่นบ่ โอ้ย
มึงอย่าตามเราเด้อนั่นน่ะ
โอ้บอกแน่บอกแน่บอกไว้นะ
มึงอย่าตามเด้อ
เดี๋ยวเฟียฟ้าไปก่อน นี่เดี๋ยวถ่ายเพิ่นว่า
ว่าน่ะโอ้ย
เดี๋ยวเบิ่งถ่ายจังซี่นะแม่
กดรีโมทแล้วเบิ้งแผ่นหลังลบยังกูเลย
เนาะ พุ่นเด้ โอ้มักหนอกมักหนอกงัวตัวนี้
ขา
นมบ่มีติ่งนี่ครับเนาะ
นม15นม
แม่นบ่ <laughs> นับเบิ่งโลดดิ
แห่งหลายตอนนี้ตัวแห่งดีมันก็เป็นหมูดือนมซีครับนมซี
บ่มีตำหนิเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เนาะ โอ้เด็ดขาดเด็ดขาดเด็ดขาด
แต่ว่าโบดกับสีนี่ว้าย
เท่าไหร่ก็ลืม
อีพญาเนี่ย อีพญานี่85เอาไปเลย
85เอาไปเลย
เอาไปเลย
อยากได้เอาไปเลย
อยากได้ไปเลย
โอ้
โอ้สูง140บวกอยู่แล้วครับ
ครับ เปรียบเทียบใส่คนเนาะ
แม่น
เย้ สำนีละพอดี งัวจะเลี้ยง ตัวใหญ่หลายตัวน้อยหลายมันก็บ่อันนี้ออก
มันถามว่ามันให้มันเป็นไงโค้งไงคืองูกระทบบางเทื่อมันก็บ่คือเนาะครับเนาะ
มันเป็นแมนครับมันเป็นบามันครับเป็นบามันแต่หนามก็เป็นบามันพักแล้วนั่น
คันเราสูรู้ยังสี่เนาะจับแบบนี้ก็รู้กันเลยแล้ว
นี่ครับนี่
คันได้คัด เอาออกตากแดดนี่ได้ใช้ตาเบิ้งไปแล้ว
แสบตา
เหลี่ยม เอาอีหลีครับนี่ผมบ่ได้บอกเล่นเด้
ป่าโถมันคือปวดเลยนะ
ผมว่า
85เอาไปเลย
แม่นจังไทย2-30กว่าน่ะผมว่าให้ศาสตร์เข้ามาเพราะว่ามัน
บอกไปรวดบอกไปรวดเบิ้งตัวนี้กัน
เอา
บอกไปรวด
จังไดผมไปเห็นหอดตัวนั้นที่เนี่ย
โอ้ยตัวนี้สร้างตัวนี้
โอ้ยมันบ่แม่นงัวได้แล้วนะ
ตัวใหญ่ใหญ่เนี่ย เปรียบกับตัวนี้ได้เพิ่นตัวนี้เพียงนี้แหละบัดนี้ เบิ้งว่า140ซ้ำนี่แหละครับ มาเบิ้งตัวนี้บัดนี้พูดนะ โอ้ยพอถามดอกตัวนี้
เด็กน้อยย่างใกล้
ตัวนี้นะครับอัน
ไหลพูดแล้ว
ตัวนี้ที่อันไอ้แม่รักนี่
ว่าสิเฮ็ดเป็นแม่รักนั่นล่ะครับ
โอ้
อันดับแรกผมก็ต้อง ชี้แจงก่อนว่ามันเป็นไปมาอย่างไรตีผม
ครับ
ไปเอามาตอนนั้นมันท้องได้3 เดือน
3 เดือน
แม่ลูกกับลูกมันไปอยู่เสียเบิ่มครับตอนเนี้ย
ตอนนี้นะ
ครับ
โอ้
ลูกแยก
ที่ว่าลูกไอ้ซูเปอร์เอ็กซ์ป่ะครับ
แมน
อ๋อ
ตัวในท้องไปเทียบ31แล้วบ่นี่แต่พ่อมาเรา งัวมันลงหล่นเจ็บขาผมก็เลยจำเป็นต้องเลี้ยง
อืม
แล้วบาดนี้ในคำว่าเจ็บขามันบ่ได้โทกเนาะมันก็เซาเป็นน่ะ
ครับครับ
พี่น้องเพิ่นมามักคักอยู่แล้วแต่ตอนมันเจ็บขาผมบ่สามารถให้มันไปได้เพราะมันผมสิยอมขายเด้
อืม
ถ้าเกิดว่าตัวใดว่าบ่ได้ผมก็บอกพี่น้องว่าบ่ได้
เออ
ถามว่าคนมักบ่คนมักหลายครับงัวตัวนี้
วงกันใหญ่เนาะมึงเนี่ย
แต่เอาไปมาเขาเก็บขาเราเป็นตัวดี
มันสิว่ามันสิออกกันสิครับเนี่ยมันสิใกล้สิฮอดแล้วติ
อีก2 เดือนครับ
โอ
แต่ว่าเราเป็นงัวหนางัวใหญ่
้ แม่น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 ตัวในท้องเป็น KF31 ว่าติ
ครับเขายืนคนละฝั่งเหลียวบ่เห็นกันแล้ว
บ่เห็นบ่เห็นบ่เห็นเบิ่งแล้วคิดว่าแต่ตัวนี้140เนี่ย แล้วเนี่ยจังหวะเดียวกันนี่สาดมานี่เบิ่งตัวนี้มันถ่วมไปเลยบ่นี่ มันจะเป็น
ไงเราหนาน้ำให้เขาไปเบิ่งเหลี่ยม
เลี่ยมไทยดิ
ไทยเด้อครับ
บอกว่าเขาไปดอกมันยันมันส้น
บ่ทนครับงัวผมบ่ทน
ที่
มันต่ำเลย
<laughs> โอ้ย เอาละเอาละผู้ใดอยากได้ยังมาเบิ่งเอา บ่มีที่ราคาเนาะว่าไป
ราคาผมว่านี่ว่านะครับเนาะเพราะว่า
จัง
ก็จังที่ บอกไปแล้วบ่แม่นว่า จังว่าเจ้าของสิได้แล้วเว้าตะพึดตะพื้อผมบ่แม่นแบบนั้น
ครับ
ผมว่ามันแบบนั้นครับ
ครับ
ก็ตามไปเบิ่งคลิปเก่าๆก็ได้ อย่างน้อยก็ผมมีจรรยาบรรณในเจ้าของอ่ะ
ธรรมดาเฮาเลี้ยงแนวใดเฮาก็ฮักแนวนั้นผู้เพิ่นเอาไปต่อเพิ่นก็สิฮักลาขนาดนี้ก็ได้ โอ้ตัวนี้เหลี่ยมอีหลีตัวนี้แม่ลูบไปลูบมาไหม
วายขัดจังน้อยก็ออกเลขตัวเนี่ย
<laughs>
<laughs> ผู้ใดมักซื้อเลขอ่ะ
ปวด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 พูดอ่ะพี่น้องครับมาเบิ่งเด้อเต็มขอกเลยหัวบ่แม่นว่านี่เด้
คลิปก่อนก็คือผมว่าให้มาเปิดเบิร์ดครับมัน
ครับ พูดนะครับบรรยากาศนะครับ มื้อนี้อัน พอดี แวะเข้ามา เฮ็ดอันทำความเย็นให้เราจักหน่อย
ให้ผู้เฒ่าครับ
ให้ผู้เฒ่า
เจ้าของนอนห่มไม้ห่มไหลไว้ก็แล้วดอก
นั่นตีมองนั่นก็ห่มไผ่นั่นติ
แม่นอนห่มไผ่กัน
<laughs>
ก็จะให้ผู้เฒ่าได้นอนดีแต่ว่า
อันนี้เราเฮ็ดให้ผู้เฒ่าเด้อครับนี่เด้อนี่โอ้ย พุ่นนะครับติดแอร์นะครับมื้อนี้ผมมาติดแอร์ให้นะครับ ติดแอร์ผมเด้อพี่น้องเด้อติดแอร์ซื้อขายแอร์นะครับไอ้ซื้อขายแอร์เก่าแอร์ใหม่นะครับ
อย่าซื้อเด้อครับน้ำเล้านั่นแอร์เย็นพดจะไปซื้อเด้อครับ
แม่นบ่ <laughs> อย่าไปซื้อดิ เอาสำนีล่ะพี่น้องครับเอาไปมาสิเผากันไปก่อน <laughs> พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ
เจ้าเดี๋ยวผมพาไว้
สวัสดีครับ